ตำรวจเกียรติตำรวจวิ่งออกทุกตำรวจคิดว่ามีร้ายวิ่งตาม
วิ่ง สวัสดีครับ วันนี้คืนที่2นะครับ ผมจะออก ตามล่าปลาบู่ด้วยเหยื่อสดอีกแล้วนะครับ รอดูผลงานครับวันคืนที่2จะได้ตัวปลาบู่ไหมครับ
อร่อยตามนั้น หกขวบ
ฝากไปด้วยนะครับ รอดูผลงานกันครับคืนนี้ เอาละครับปลาบู่ คืนวันที่2นะครับ โอ้โห ใหญ่ มาก
สาม
ครับ ปลาบู ตัวแรกของวันที่2นะครับ โอ้โห นี่ครับใหญ่มาก ดูนี่ครับ มาแล้วครับ ตัวที่2ครับ ครับตัวที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ
พันขาที่ยังก็เปียก
ครับ
เราก็ไม่กล้าตักเลย
โอ้โหมาแล้วครับตัวที่2
โหคันพ่อเลย
ลอกเบส2รอบ2คันเลยครับ ไม่เอาไฟมาใส่หัวนัด เอาละครับ
ไอ้เท่ากันเลย
ตัวที่2ครับ
พอกัน
โอ
พอกันเนี่ย้
ยพอเนี่ย มันอ้าปากมันเลยดูใหญ่
พอกันเนี่ย นี่รอบนี้
ส่วนมันอยู่ไร
เอาละครับ
ใหญ่กว่าเยอะ
โอ้โห
ใหญ่กว่า
ตัวที่2ครับ
ตัวนี้ตีไม่ไกลเลยเนี่ย
อู้ใหญ่กว่าอีกว่ะ
ใหญ่กว่าตัวเนี้ย
อู้หนักตึงเลยอะ
ไปนี่ปลดเป็ดก่อนเอากี่มาปลด โอ้ ใหญ่ไอ้เนี่ย
เอาละครับตัวที่2ครับโอ้โหของค่ำคืนนี้ครับคือ ตัวที่2ครับมาแล้วครับ เทพปลาบูครับ <laughs> โอ้โห วันนี้
ห่างมันโดนอะไรเนาะ
ไอโดกัดด้วย
ใส่
โคตรใหญ่
แต่โดน
ใหญ่มากครับตัวที่2ครับของค่ำคืนนี้ครับ
กัดงานแล้วเนี่ย แล้วโดนกัดงานแล้ว
ยอดครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ ตัวที่3ครับ เหมาตัก
พี่ตามมาตามมาพี่ตามมา
ตัวที่3นะครับ โอ้โห ปลาเก๋าแม่ท้อนะครับ
มันออกแล้วไม่ใช่เหรอ ทำงานเป็นทีมได้คนคว้าก็เป็นคนเปิดไฟ ประสบการณ์มันเริ่มมีแล้ว
แล้วมันลอยมานิดเดียวแล้ว
ติดไม้
ยังมีปลาตอดนั่นไหมวะ
ปล่อยเลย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 
เอาแล้ว มาแล้ว
พี่หย่อนเป็นลงต่ำหน่อยพี่หย่อนต่ำหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
เย็น ปุ๊บเรียบร้อย
ตัวที่
มาแล้วคร
ปลาเก๋าปลาเก๋า
3
ับ
ปลาเก๋า
เฮ้ย
ปลาเก๋าแม่ท้อ
ไอ้เหี้ยเกมผ่าน
ไม่เป็นไร
ถอยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอ ปลาเก๋าปลาเก๋า
แรกปลาเก๋าครับเก๋าเก๋าแม่ท้อ
นี่ครับปลาเก๋าแม่ท้อครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เกมผ่าน เฮ้ยหยุดก่อนดิใส่เสื้อผ้าก่อน ครับ นี่ครับปลาเก๋าแม่ท้อครับ
เฮ้ยลองเอาไปชั่งเลยพี่
โอ้โหสุดยอดครับตัวที่3ครับของค่ำคืนที่2สวัสดีครับเช้าวันที่2นะครับ กับอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท้อนะครับ เมื่อคืนเราก็ได้จัด ปลาเก๋าแห่งห้วยแม่ท้อไปแล้วนะครับ3ตัว เดี๋ยวเช้านี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้นางฟ้าแม่ท้อไหมครับ รอดูผลงานกันนะครับ มาแล้วครับตัวแรกครับของวันที่2
อีตัวที่ว่าตีสั้นนี่เนี่ย อีตัวที่ตีสั้นนี่นะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยนักเอ้ย
เย้ตัวแรกครับของเช้าวันใหม่ครับผม
แรกครับตัวแรก
มาครับ
ของวันนี้ครับ
โอ้โห
เสื้อไปไหนเสื้อไปไหน
โอ้โหลุงส่วนมาแล้วครับ
สวยว่ะตัวเนี้ย
สวยครับตัวแรกครับ
โอ้ย
สุดยอด
2 โลตัวเนี้ย
ครับตัวนี้
ครับ
เจ็ด
ติดปากนะครับ
นะครับ สวยงามครับ โอ้โหสุดยอด สวยงามครับผม
เฮ้ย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  ลุงตรวจไม่เอาเลยอ่ะ โดนว่ะเร็วเร็วรีบเอาที่ตักไป วิดีโอมันถ่ายอยู่นั่นนะ ไม่ออกอย่างเดียวเลย โอ้ยหลุด เนี่ย
นี่นะครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับ ลุ้นกันครับปลาอะไรครับ
นัดเดินไปดินัดเดินไป
โอ้มาแล้วครับตัวที่สอง
สวยครับ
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 ตัวที่สองนะครับ มาครับสวยๆเลยครับนางฟ้าแม่ท้อ ผม สุดยอดครับบาย
พ่อไม่ได้รูปไง
นี่นะครับตัวที่สามมาแล้วครับแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับมัวไปงมหอยอยู่ <laughs> ขึ้นมาแล้วครับสวยๆครับ จับคู่นะครับนี่ นางฟ้าครับแม่ท้อโอ้สวยครับ
ตัวนี้มีไซส์
เอาเยอะเอาเยอะ อยู่ โชว์กล้องเงี้ยลุงอะ
ตัวที่สี่นะบอกด้วยนะตัวที่สี่
ว่ามันมาด้วย
โอ้ลุงน้ำเสีย
มากันแล้ว
มาแล้วครับตัวที่สี่ครับตัวนี้
พ่อก็ลง EP 2 3 EP คืออะไรบาบูวะ พวกนี้อะไร อ๋อ พวกนี้เรากลับเย็นหรือกลับเที่ยง
แม่เก๊กเท่ด้วย
เอ๊ะ
ทีมลอกลั่นนี่เข้าทีมกันดีครับ เสื้อพร้อมสามคนแล้วนี่ลุงส่วนอยู่ในกล้องด้วย
ลุงส่วนล้างจาน
พระเอกล้างจานโชว์
ลุงส่วนล้างจาน
ตัวที่สี่นะครับ ของวันนี้ครับมาแล้วครับตัวที่สี่ครับ ทีมงานลอกลั่นนะครับ สวยนะครับปลาตัวนี้ครับ แจ่มครับ
มาแล้วครับ ตัวที่ห้า ลอยมาแล้ว
เรียบร้อยครับ ตัวที่ห้าครับ ทีมงานลอกลั่นครับ
ตัวที่ห้าครับ
ไซโลครับตัวนี้
ไม่ขาดอยู่แล้วครับไซโลตัวนี้
ปาก หนักตัวไม่โต นี่ครับ เต็มปากครับ ไปโลครับ
ครับผม ได้ลูกบาบ้านะครับ
อันนี้ครับ ถามว่า ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยว
พอถ่ายได้แล้ว
เราจะปล่อยนะครับเพื่อไปโตอีกครับปลามันโตได้อีก
เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะครับ
นี่นะครับ
เป็นปลาอนุรักษ์นะครับ
ปรากฏว่าครับไปครับไปโตครับ
นะครับ สวัสดีครับทุกท่านลอกลั่นนะครับ วันนี้เป็นคืนที่3นะครับ ค่ำคืนนี้เรา จะมาล่า ปลาเก๋า แม่ท้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้เราจะจัดการ
ปลาเก๋า ของ
รอดูด้วยนะครับผลงานของค่ำคืนนี้คืนที่3นะครับ เราจะได้ปลาเก๋าของแม่ท้อกันหรือไม่ ห้วย แม่ท้อ รอดูคืนนี้ครับ ขอบคุณครับ เอาละครับไหนเป็นครับนี่ครับ มาครับ นี่ครับสุดยอดครับทีมรอบกันครับ โอ้โห นี่ครับ มาครับ ได้แล้วครับ โอ้โหตัวนี้ครับที่สี่ครับ โอ้โหน้ำปลาทองตัวนี้ใหญ่มากครับ มาครับ โอ้โหครับ ฟ้าแม่ท้อตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้โหดูครับ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้เดี๋ยวรอดูน้ำหนักกันครับ
2 โล 4
นี่ครับ
ใหญ่สุด
โอ้โห2 โล 4ครับใหญ่สุดครับตั้งแต่ มาวันแรกจนถึงวันสุดท้ายครับ2 โล 4ครับตัวนี้
พี่บอกมันแล้วมันยังไม่มันให้ไม่ให้กู
มึนที่หาย ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเรื่อยๆ นี่นะครับเป็นผลประกอบการรวมนะครับที่ สั่งไว้ที่ตายก็มีนะครับ
แล้วป้าขึ้นมาด้วยดิ
นี่ครับ
ประกอบการรวมครับ
ไปไหนแล้วทางเนี้ย
บนนี้ไม่หน่อย
อย่า
ไม่เปื้อน
ไป งานดังไป
ไล่ถังไว้นั่นแหละ มาถ่าย
นี่ครับ
มาลุงมา
นี่ครับชุดเดียวโป้เลยครับ
สุดยอดครับ
ครับนี่ครับผลงานของ ทีมงานลอกลั่นนะครับ กับหมายต้นตาล2นะครับอ่างแม่ท้อ
ครับ
ครับ
ออกเดินทางครับกลับกันแล้วนะครับ ทีมลอกลั่นนะครับ กับหมายต้นตาลนะครับ
เดี๋ยวเราจะมากันใหม่นะครับ
เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นหมายอะไรนะครับ
หมายเกาะสวรรค์ครับหมายเกาะสวรรค์
จากทีมงานลอกลั่นนะครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับเกาะสวรรค์
คนเดียวทั้งหมด
ใน EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ
Stop.